มาดูข้อ 4 ถ้า x เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการ cos ของ2 arc sin ของ1ลบ x เท่ากับ 2x ลบ x กำลัง2ค่าของ sec ของ arc tan x บวก arc sin x ส่วน2เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เอาข้อ 4 ก็เป็นเรื่องของตรีโกณอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามีเรื่อง arc พวก arc คือส่วนกลับของพวกตรีโกณมาเกี่ยวข้องด้วย มาดูกันนิดนึง เรื่องของ arc sin arc cos แล้วก็ arc tan นะคะ เพราะในข้อนี้มีกล่าวถึงทั้ง arc sin แล้วก็ arc tan มาดูนิดนึง arc ก็คือมุมนะคะ arc ก็เหมือนกับเป็นมุมเลยอะค่ะ อย่างเช่น พวก arc sin 1/2 arc คือมุมใช่ไหมคะ arc sin 1/2 ก็คือมุมอะไรที่ทำให้ ได้ค่า sin เท่ากับ1/2 คือมุมอะไร มุม30องศาหรือว่ามุมพายส่วน6ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ arc ก็คือมุมอย่างหนึ่ง แต่ว่า เป็นสิ่งที่ต้องรู้คือ arc sin เนี่ย พอมา อยู่ในวงกลม1หน่วย เขียนวงกลม1หน่วยขึ้นมาก่อน เราจะมาดูกันว่า arc sin เนี่ยอยู่ในช่วงไหนได้บ้างนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่น้องๆจะใช้ในการเช็คคำตอบด้วย หรือว่า เป็นสิ่งที่ควรรู้ อันนี้พี่วาดเผื่อ ต่อไปจะเป็น arc cos แล้วก็ arc tan ด้วยนะคะ มุม arc sin arc sin เนี่ยจะอยู่ได้แค่ในช่วงนี้นะคะ แค่ช่วงนี้เท่านั้นของ วงกลม1หน่วย อันนี้ จะเห็นได้ว่า ตรงนี้เป็นช่วงปิดนะคะ แปลว่า arc sin อ่ะ arc sin x จะเป็นสมาชิก อยู่ในช่วง ลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2เท่านั้นนะคะ ต่อไป arc cos arc cos ก็จะอยู่ในช่วงนี้ เป็นช่วงปิดนะคะ พี่ก็เลยเขียนเป็นวงกลมแบบปิด ไม่ใช่วงกลมกลวง นี่ อยู่ในช่วงนี้ จากอันนี้เราจะรู้ว่า arc cos x x เป็นตัวแปรที่พี่กำหนดขึ้นมานะคะ arc cos x จะเป็นสมาชิกอยู่ในช่วง 0 ถึงพาย เท่านั้นนะคะ เหลืออีกตัวหนึ่งคือ arc tan arc tan ก็จะ มีช่วงคล้ายๆกับ arc sin นะคะ เปลี่ยนแค่ตรงนี้จะเป็น วงกลมโบ ทำไมถึงเอาไม่ได้ รู้ไหม ในวงกลม1หน่วยธรรมดาตรงนี้คือพายส่วน2ใช่ไหมคะ พายส่วน2เนี่ย มันจะทำให้ค่า tan หาค่าไม่ได้เพราะอะไร tan คือไซน์ส่วน cos แล้วตรงนี้ก็พายส่วน2ก็เหมือนกับ 90 องศา cos 90 องศามีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ tan คือไซน์ส่วน cos มันเลยทำให้ค่า tan หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้น arc tan ก็จะหาค่าไม่ได้เช่นกัน เพราะ arc tan คือเป็นส่วนกลับของ tan เอ้ย ไม่ใช่ arc tan ก็เป็นมุม แบบนี้ เป็นมุมเปิด ตรงนี้พายส่วน2กับลบพายส่วน2แล้วก็เอาแค่ด้านตรงนี้ช่วงนี้นะคะ จากนี้เราก็จะได้ว่า arc tan x เป็นสมาชิก อยู่ในช่วง เปิดลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2เท่านั้นนะคะ น้องๆเข้าใจใช่ไหมว่าวงเล็บแบบนี้กับวงเล็บแบบนี้มันต่างกันว่าเป็นช่วงเปิดกับช่วงปิด แบบนี้คือช่วงปิดคือเอาตัวขอบด้วย แต่นี้ช่วงเปิดคือไม่เอาตัวขอบนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำข้อนี้กันเลยนะคะ มารู้เรื่องอันนี้นิดนึง แล้วเราก็จะมาลองทำข้อนี้กันเลย ข้อนี้ขั้นตอนที่1นะคะ จะมาหาค่า x ในข้อนี้ เขาให้ กำหนดมาแบบนี้ แบบนี้ยาวๆใช่ไหม พี่จะลองกำหนดให้ตรงนี้นะคะ เป็นมุม A A เท่ากับตรงนี้ ตรงนี้เป็นมุม A นะคะ มุม A เท่ากับ arc sin 1ลบ x แล้วถ้า sin A ล่ะ เรากำหนดให้มุม A เท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้า sin A ก็จะได้เท่ากับ1ลบ x เพราะอะไร พอ sin มาเจอกับ arc sin นะคะ มันก็ เหมือนกับมันเป็น inverse ของกันและกันนะคะ มันก็จะหายไปได้เลย ก็เหมือนกันถ้า cos มาเจอกับ arc cos แบบมาซ้อนกันแบบเนี้ย เติมเข้าไป มันก็จะหายไปเป็นเหลือแค่ ตรงข้างหลังนี้ คือเหลือแค่ค่าข้างหลังนะคะ พอได้แบบนี้แล้วจากสมการบอกว่ายังไง สมการ บอกว่า cos 2 arc sin 1ลบ x เท่ากับ 2x ลบ x กำลัง2จากข้อนี้จะได้ว่ายังไงคะ เราให้ตรงนี้เป็น a แล้วใช่ไหม แปลว่ากลายเป็น cos 2a เท่ากับ 2x ลบ x กำลัง2จำได้ไหมว่า cos 2a เท่ากับอะไรบ้างคะ cos 2a ก็เราก็จะเขียนได้หลายรูปเลยใช่ไหม มาดูกัน cos 2a เท่ากับอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เป็นพวกมุม2เท่าที่น้องๆต้องรู้นะคะ cos 2a เท่ากับ2 cos กำลัง 2a ลบ1เท่ากับ1ลบ2 sin กำลัง 2a เท่ากับ cos กำลัง 2a ลบ sin กำลัง 2a แล้วถ้าอยู่ในรูปแทนนะคะ ก็จะได้เป็น1ลบแทนกำลัง 2a ส่วนด้วย1บวกแทนกำลัง 2a ค่ะ อ่ะ พอรู้อันนี้ เรามาดูไซน์ 2a ด้วยดีกว่าเนาะ ไซน์ 2a นะคะ ก็จะเท่ากับ2 ไซน์ a cos a แล้วถ้าเขียนในรูปแทนนะคะ ก็จะเท่ากับ2 tan a ส่วนด้วย1บวกแทนกำลัง 2a นี่เลยค่ะ อันนี้ เป็นตระกูลพวกมุม2เท่านะคะ ที่น้องๆเป็นเบสิกง่ายๆที่น้องๆควรรู้ค่ะ อ่ะ มาทำกันต่อนะคะ อ่ะ ในข้อนี้ น้องๆจะเลือกใช้ cos 2a เท่ากับอะไร เรากำหนดให้มุม a คือตัวนี้ ก้อนนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราได้ sin a เท่ากับ1ลบ x นี่คือได้ออกมาง่ายดายมากๆเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราจะเลือก cos 2a เท่ากับ1ลบ2 sin กำลัง 2a ค่ะ อ่ะ แล้วเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าค่า sin a เท่ากับ1ลบ x มาแทนค่าเลย นี่ค่ะ เราก็แก้สมการปกติเลยค่ะ ย้ายข้างกัน มา เอานี้มาทางนี้นะคะ กลายเป็น คุ้นๆไหม มาแยกตัวประกอบ นี่เลย ใช่ไหมเอ่ย เป็นในรูป กำลังสองสมบูรณ์ หน้าลบหลังกำลังสอง กลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ได้ค่า x ค่าเดียวคือ x เท่ากับ1นะคะ หาค่า x ได้แล้ว ต่อไปก็จะหาก้อนนี้ โจทย์ที่เขาถามได้ในส่วนที่เขาถาม x เท่ากับ1ใช่ไหมคะ แทนเข้าไปในโจทย์ แทนมุมไหนคะ ได้เท่ากับ1แทนอะไรเอ่ย ได้ค่าเท่ากับ1คือแทน45องศาหรือว่าแทน พายส่วน4เรเดียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น จะใช้ในหน่วยเรเดียนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ ใช้งานง่ายกว่าในพวกหน่วยแบบองศาค่ะ แทนพายส่วน4มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะ แล้วไซน์อะไรมีค่าเท่ากับ1ส่วน2คือไซน์30องศาหรือว่า ไซน์พายส่วน6ใช่ไหมคะ อันนี้45องศา อันนี้30องศา โจทย์ต้องการ เซก75องศา ถ้าน้องๆจำค่าพวก มุมพวกไซน์คอส ได้จากสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้ แล้วถ้าน้องๆจำค่าของไซน์75องศาได้หรือว่าคอส75องศาได้ ในข้อนี้เซกเป็นส่วนกลับของคอส75องศา ถ้าน้องๆจำได้ว่าค่ามันเท่าไหร่นะคะ น้องๆก็จะสามารถตอบได้เลยใช่ไหม แต่ว่าพี่คิดว่ามีคนส่วนน้อยนะคะ ที่จะจำได้ว่า ค่าของเนี่ย มุม75เนี่ยเท่าไหร่ เผื่อน้องๆคนไหนอยากจำพี่จะให้ไว้นะคะ สามเหลี่ยม นี่75องศา ด้านนี้90องศา เพราะฉะนั้นด้านนี้กี่องศาคะ15นี่ แล้วด้านตรงนี้คือ ราคาคอสคือชิดฉากใช่ไหม นี่ไงชิดฉาก แต่เซก เป็นส่วนกลับของคอสเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น ฉากส่วนชิด น้องๆก็จะหาค่านี้ได้นะคะ แต่ว่ามาดูในอีกกรณีหนึ่งที่น้องๆอยู่ในห้องสอบแล้วน้องๆไม่สามารถจำได้นะคะ อ้าวต้องการหาเซก75มาหาคอส75กันก่อนดีกว่า มุม 75 องศาเกิดจากมุมอะไรกับอะไรบวกกันคะ ที่มุมที่เราเบสิกที่เรารู้ ส่วนใหญ่ที่เราท่องได้กันก็คือพวกมุม 45 มุม 30 มุม 60 ใช่ไหมคะ cos 75 องศาก็เท่ากับมุม 45 องศา มาบวกด้วยมุม 30 องศา จำสูตร cos a บวก b ได้หรือเปล่า อ่ะ มาดูกันนิดนึง สูตรผลบวกมุมกันมาดูกันนะคะ สูตรผลบวกมุมมาแรก มาดู sin มุม a บวก b sin a บวก b เท่ากับ sin a cos b บวก cos a sin b ได้นะ ต่อไป sin a ลบ b เท่ากับ sin a cos b ลบ cos a sin b สังเกตดูว่าเหมือนกันนะคะ พวก sin a บวก b กับ sin a ลบ b ต่างกันแค่เครื่องหมายตรงกลาง น้องๆต้องท่องให้ได้นะคะ สูตรเรื่องตรีโกณเนี่ย ถึงแม้ว่าสูตรมันจะเยอะแต่ว่ามันก็ได้ใช้จริงนะคะ เวลาน้องๆอยู่ในห้องสอบค่ะ มา sin แล้วต่อไปก็เป็น cos a บวก b เท่ากับ cos a cos b ลบ sin a sin b ข้อนี้พี่ไม่ได้เขียนผิดนะคะ เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ถ้า cos บวกจะเป็นเครื่องหมายลบ แล้วเพราะฉะนั้นถ้า cos ลบล่ะจะเป็นเครื่องหมายอะไร cos a ลบ b ก็เท่ากับ cos a cos b บวก sin a sin b มารู้เบสิกอีกอันนึงก็คือ tan ใช่ไหมคะ tan a บวก b เท่ากับ tan a บวก tan b ส่วนด้วย 1 ลบ tan a tan b ตัวสุดท้ายเป็นเบสิกง่ายๆนะคะ อย่าลืมนะน้องๆต้องท่องจริงๆนะคะ แม้ว่ามันจะเยอะนิดหน่อยแต่น้องๆก็ต้องอดทนนะคะ น้องๆจะได้เข้า ขณะที่เราอยากเข้ากัน เสร็จแล้ว น้องๆที่จำไม่ได้นะคะ ก็จดตามไปเลยนะคะ แต่ส่วนน้องๆที่จำได้แล้วก็ลองทบทวนดูว่าเรา คิดว่าเราท่องตรงไหนผิดหรือเปล่า โอเคนะคะ มาทำต่อกันนะ นี่ cos a บวก b cos a บวก b เท่ากับอะไร เท่ากับ cos a cos b ลบ sin a sin b ใช่ไหม เขียนเลย cos a cos b ลบ sin a sin b cos 45 เท่ากับ รูท2ส่วน2หรือ1ส่วนรูท2 cos 30 เท่ากับรูท3ส่วน2 sin 15 ก็เท่ากับ cos 45 ใช่ไหมคะ แล้วก็ sin 30 เท่ากับ1ส่วน2แต่ว่าข้อนี้ไม่ได้ต้องการ cos 75 แต่ต้องการ sec 75 องศานะคะ แล้วเราก็รู้กันใช่ไหมว่า sec เป็นส่วนกลับของ cos เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับตีลังกามัน มาดู เราจะได้ว่า sec 75 องศา เท่ากับ แก้นี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็น รูท6ส่วน4ลบรูท2ส่วน4กลายเป็นรูท6ลบรูท2ส่วน4ใช่ไหมคะ ตีลังกามันก็กลายเป็น4ส่วนรูท6ลบรูท2ได้ไหม อยู่ในรูปนี้ส่วนติดรูทนี่มันดูตลกตลกไม่สวยเลยเนาะ เราจะแก้ยังไง เราก็จะเอา conjugate คูณเข้าไป conjugate คืออะไร คือจากอันนี้อยู่ในรูปลบใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายนี้เป็นบวก เราก็คูณมันเข้าไป ต้องคูณบนทั้งคูณล่างนะคะ ค่ามันถึงจะเข้าเดิมเพราะอะไร มันจะตัดกันใช่ไหมน้องๆ เข้าใจนะ เรามาดูข้างล่างตรงนี้ คืออะไร คุ้นๆเนาะ คุ้นๆไหม หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าบวกหลัง มันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหมคะ นี่ไงเราก็ได้แล้ว6รูท6กำลังสองก็กลายเป็น6แล้วก็ลบกับรูท2กำลังสองก็กลายเป็น6ลบ2เท่ากับ4แล้วก็ตัดชุบๆคำตอบข้อนี้นี่ไงเท่ากับรูท6บวกรูท2เป็นคำตอบค่ะ คำตอบของข้อนี้นะคะ น้องๆตามทันไหม ตามทันนะ ข้อนี้น้องๆต้องรู้อะไร ต้องรู้ว่า arc คืออะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องรู้ ว่า sec เป็นส่วนกลับของ cos แล้วก็ต้องแก้สมการรู้จักการสมมุติมุมเข้าไปเพื่อให้หา อะไรที่มันง่ายที่สุดสำหรับเรา รู้จักสมมุติมุมเข้าไป ในข้อนี้พี่กำหนดให้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยเป็น A ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาแก้ต่อ เราต้องท่องพวกสูตรมุม2เท่าได้ที่พี่เคยให้ไป น้องๆต้องท่องได้ว่ามุม2เท่าแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง แล้วในข้อนี้น้องๆจะได้เปรียบมาก ถ้าน้องๆสามารถจำพวกมุมพิเศษได้พวกมุม15องศา75องศา เป็นต้น พวกที่แบบจำมากกว่าคนอื่นนิดนึง น้องๆก็จะประหยัดเวลามากกว่านะคะ ถ้าโจทย์ถามพวกมุม75องศาหรือมุม15องศาค่ะ พอน้องๆมีความรู้แค่นี้นะคะ น้องๆก็จะสามารถแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ได้อย่างสบายค่ะ